จีนทิ้งตึกร้างไร้คนอยู่อาศัยในประเทศกัมพูชา สีหนุวิลเป็นชื่อเสียงในการพูดถึงโครงการที่จีนทิ้งไว้ในประเทศกัมพูชา โดยมีลักษณะเป็นตึกร้างที่ไม่สมบูรณ์ และมีการพัฒนาไปไม่ถึงจุดสำคัญ ซึ่งเป็นปัญหาที่จะสร้างความกังวล และสร้างผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นๆ โครงการสร้างตึกในสีหนุวิลเริ่มต้นขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้ว โดยมีเป้าหมายเป็นการสร้างนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่นั้นๆ แต่กลับพบปัญหาในการดำเนินโครงการ ทั้งการเงินไม่พอและปัญหาที่มาจากความไม่เข้าใจกันระหว่างนักลงทุนชาวจีน และเจ้าของที่ดินในพื้นที่นั้นๆ นี่จึงทำให้โครงการถูกทิ้งไว้ในสถานะที่ไม่มีผู้ดูแลและบำรุงรักษา จนกลายเป็นตึกร้างที่วางทิ้งไม่ได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การทิ้งตึกร้างอย่างนี้ได้ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นๆ ซึ่งมักจะมีปัญหาในเชิงสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากมีการสะสมขยะและการใช้งานที่ไม่ถูกต้องของพื้นที่เหล่านั้น นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศกัมพูชาด้วย เนื่องจากสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการท่องเที่ยวไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเพียงพอ อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มที่จะมีการทำให้โครงการสีหนุวิลกลับมามีชีวิตชีวาใหม่ โดยมีการตรวจสอบและปรับปรุงโครงการให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และเงื่อนไขปัจจุบันเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐ และภาคเอกชนในการทำให้โครงการนี้กลับมามีโอกาสใหม่ในการสร้างงาน และจะมีการสร้างเป็นแหล่งรายได้ให้กับชุมชนในบริเวณนั้นๆอีกด้วย ในอีกแง่มุมหนึ่งการทิ้งตึกร้างนี้มักเกิดขึ้น เนื่องจากนักลงทุนชาวจีน ที่เข้ามาซื้อที่ดินและตั้งโครงการพัฒนาที่ใหญ่ขึ้นในประเทศกัมพูชา โดยมักมองเห็นในพื้นที่ที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจและทรัพยากรธรรมชาติ อย่างไรก็ตามหลายโครงการเหล่านี้มักจะพังพินาศเมื่อไม่มีการพัฒนาต่อเนื่องจากการก่อสร้าง แต่นักลงทุนชาวจีนเองก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีการปรับปรุง และการจัดการโครงการที่ทิ้งตึกร้างเหล่านี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยมีการสนับสนุนจากชาวจีนกลุ่มใหม่ ที่จะกลับมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทรัพยากรทางการท่องเที่ยว และการลงทุนในอนาคตของประเทศกัมพูชาต่อไปอีกด้วย ครับผมและหลังจากเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมาก เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า คนกัมพูชาเขาบอกว่าจีนหว่านความน่าเชื่อถือไว้เพื่อแลกกับการสร้างท่าเรือที่เสียมเรียบ แต่พอได้สร้างท่าเรือเสร็จทุกอย่างกลับถูกยกเลิกแบบกระทันหันนี่มันน่าเศร้า ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลกัมพูชานะพยายามทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่เป็นอยู่ในทางไม่ดีก็ค่อยๆ แก้ไปปรับปรุงขนานกันไปกับการพัฒนาความเจริญของประเทศ ที่จริงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนและสื่อ ที่กระทบกระทั่งกันระหว่างประเทศในยุคโซเชียล ซึ่งรัฐบาลแต่ละประเทศมักจะควบคุมไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป สร้างเสร็จแล้วก็ไม่เห็นประโยชน์ว่าประเทศจะพัฒนาตรงไหนคนจะไปเที่ยวเยอะหรอครับ ผมเห็นแต่ว่าชาวบ้านอาจจะมีงานเพิ่มขึ้นเป็นอาชีพรับจ้างต่างๆก็เท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป จะฟื้นฟูยังไงถ้าผู้นำยังไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีใครกล้าเอาเงินไปลงทุนแน่นอน บ้านเมืองของคุณไม่มีกฎหมายที่เป็นสากลแม้แต่นิดเดียว ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุนจีนชอบโหมกระพือทำอะไรก็ทำแบบเกินตัวพอเกิดสถานการณ์ไม่ดีก็ทิ้งไป ฉะนั้นไทยดูไว้อย่าให้นายทุนจากประเทศไหนก็ตามเข้ามาลงทุนอะไรที่มันมากเกินไป ไทยควรเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าสร้างเสร็จก็จะเป็นไชน่าทาวน์อะไรที่เป็นกรรมสิทธิ์ของกัมพูชาต้องติดธงชาติ อะไรที่ไม่ติดธงชาติคงหมายความว่าเป็นของต่างชาติ แต่ดูเหมือนคนเขมรจะภูมิใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป จีนอุตส่าห์ลงทุนด้วยเงินทุนมหาศาลเพื่อศิลปะด้านนี้ คนเขมรจึงควรจะมีความภูมิใจกับมรดกของจีน ที่ได้บรรจงสร้างศิลปะชั้นสุดยอดไว้ให้ดู เพราะว่าในแถบเอเชียไม่มีใครคิดจะสร้างไว้ประดับด้านชายทะเลอันสวยงามแบบนี้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ สมควรแล้วเพราะได้ผู้นำที่ทั้งเห็นแก่ตัวพัฒนาอะไรไม่เป็นระบบ เห็นใครเสนออะไรมาให้และคิดว่าน่าจะดีก็เอาหมด ตอนนี้เองก็คงยังไม่รู้เลยว่าจะพัฒนาสีหนุวิลไปทางไหน จะไปอุตสาหกรรมสิ่งทอหรืออุตสาหกรรมอื่นๆ สุดท้ายสีหนุวิลก็น่าจะกลายไปเป็นป่าร้างคอนกรีต เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องสิ่งปลูกสร้างได้ เพราะไม่ได้มาตรฐานพอจะใช้อยู่อาศัยได้จริงๆ ถึงจะเสนอให้เข้ามาทำการก่อสร้างเพิ่มเติม ก็คงแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะโครงสร้างไม่น่าจะมั่นคงพอจะรับน้ำหนักในความสูงได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าอยากจะให้กัมพูชาเจริญเหมือนไทย ก็ต้องยอมรับคนกัมพูชาเชื้อสายจีน มีส่วนบริหารประเทศเหมือนประเทศไทย ที่ยอมให้คนไทยเชื้อสายจีนมีส่วนบริหารประเทศโดยไม่กีดกันชั่วชาติ เคยได้ยินหรือไม่ชั่วชาติจีนสัญชาติไทย ลูกหลานก็เปลี่ยนเป็นชั่วชาติไทยสัญชาติไทย ในขณะเดียวกันโรงเรียนต่างๆ ก็ทำการล้างสมองให้รักชาติไทย ในที่สุดคนจีนในกัมพูชาก็จะเปลี่ยนเป็นคนกัมพูชาเอง โดยต้องไม่ลืมกฎหมายสงวนอาชีพและแรงงานเหมือนประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป สงครามที่กำลังจะเกิดต่อให้เขมรทำดีขนาดไหน หรือแม้แต่จีนจะเข้ามาช่วยสร้างมากขนาดไหน เขมรไม่มีทางฟื้นแน่นอนตัวจีนเองนั้น และจะยิ่งเจ็บตัวเอาในเรื่องนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป จีนฉลาดจะเอาลาวและเขมรเป็นอาณานิคมแล้ว จีนจะระบายพลเมืองของจีนไปอาศัยอยู่สองประเทศนี้ แล้วประเทศไทยจะลำบากเพราะพลเมืองสองประเทศนี้จะรุกเข้ามาอยู่ในไทย สังเกตจากคนต่างด้าวที่เข้ามาในไทย แม้กระทั่งพม่าก็เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย และปัญหาจะเกิดขึ้นแน่ในอนาคตประเทศไทย คุณต้องเตรียมรับมือกับเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป สุดท้ายกัมพูชาก็กลายเป็นจังหวัดหนึ่งของจีน ทุกประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์คือส่วนหนึ่งของจีนเหมือนสหภาพโซเวียตในอดีต ลาวเขมรและเวียดนามกำลังจมปลักอยู่ในวงจรหนี้ที่ก่อขึ้นกับจีน จนเป็นวัวพันหลักดิ้นไม่หลุด สุดท้ายก็จะกลายเป็นเมืองขึ้นของจีน อาจจะมีคนดีบ้างในบางส่วน แต่ประชาชนจะคิดอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ผู้บริหารประเทศเขมรจงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่างน้อยเขามาสร้างอาคารที่พักและที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนพลเมืองเขมรเอง จงออกกฎหมายยึดอาคารให้เป็นของรัฐบาล และแจกจ่ายให้ประชาชนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ พอประชาชนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของก็จะได้มาอยู่รวมกันเป็นชุมชน และจะมีสิทธิ์ใช้อาคารกู้แบงก์เอกชนการเงินก็จะสะพัด การค้าขายการลงทุนในประเทศจะเกิดครับ ผลดีจะตามมาเยอะแยะดีแล้วที่ทุนจีนมาสร้างอาคารแล้ว ปล่อยให้ทิ้งร้างไว้แบบนี้ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่โคตรดีมีกฎหมายยึดคืนแล้ว ขายทอดตลาดได้แบบสบายเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไหนที่เป็นเผด็จการประเทศนั้นเสร็จจีนหมดครับ เพราะผู้นำไม่ทันโลกภายนอก อนาคตประเทศประชาชนจะทุกข์ระทมอย่างไรไม่รับรู้ รู้เพียงอย่างเดียวครอบครัวอยู่สบายก็พอใจแล้ว ประเทศจีนคนที่เข้ามาทำกำไรและแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศอื่น ถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างมาก พอประเทศนั้นหมดทรัพยากรก็ทิ้งซากเอาไว้แล้วหนีไปสร้างตึกที่อื่นแทน ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอแสดงความคิดเห็นด้วยความหวังดี ประเทศนี้ผู้คนในประเทศขาดการศึกษา และการกระทำของคนในประเทศเป็นปัญหาจนกลายเป็นค่านิยม คือการแสวงหาประโยชน์เข้าตัวเองโดยไม่สนใจความถูกต้อง ผู้คนในประเทศล้วนแต่เห็นแก่ตัว ไม่มีความสามารถมองเห็นผู้อื่นเลย นอกจากตัวเองและเป็นแบบนี้กันทั้งประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุนจีนไปที่ไหนที่นั้นจะพินาศอย่าคิดนะว่าคนพื้นที่นั้นจะได้ประโยชน์ ทัวร์ศูนย์เหรียญประเทศไทยก็โดนมาแล้ว เพราะเขาเอาคนตัวเองลงไปทำงาน และจ้างคนพื้นในที่ไม่ถึง 30% ดูศรีลังกาเป็นตัวอย่างครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป กรณีศึกษาที่ดีมากจากหมู่บ้านจนๆแบบพอเพียงมีความสุข กลายเป็นเมืองใหญ่ที่คุณภาพมีชีวิตต่ำแต่การค้าขายดี ถ้าไม่ใช่ว่ามีโควิดสงสัยจะโดนคนจีนครองเมืองไปเรียบแล้ว คนเขมรย้ายออกหรือทนทำงานชั้นล่าง สุดท้ายคนรกไม่กี่คนได้ประโยชน์จากการขายที่ขายนานี่มันเป็นเวรกรรมจริงๆ และความคิดเห็นท่านสุดท้าย ประเทศไทยดูไว้ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้อย่าปล่อยเขาทะลักเข้ามา เพราะคนจีนสมัยนี้ไม่ได้เหมือนคนจีนสมัยก่อน ที่หวังเข้ามาประกอบอาชีพก่อร่างสร้างเมือง และผมบอกเลยว่าคนจีนรุ่นใหม่มาเพื่อหาทรัพยากรเท่านั้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปใน EP นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ